กดละ ครับ วันนี้เราก็ได้ผ่าน สมรภูมิรบของนักศึกษาวิชาทหารมานะครับ เป็นการบุกตะลุยของ กลุ่มปืนหมู่ปืนเล็กนะครับ
ดูผู้โดยสารหลัง
ผู้โดยสารตอนนี้มี2ท่านที่ได้เผชิญกับประสบการณ์นั้นมา ส่วนอีกท่านหนึ่งก็เสือกติดรถมา
ไหนคนเป็นยังไงครับ
ดูหน้ามันหน่อยครับ
อ่าฮะ
มันยืมถุงมือผมไปด้วยฮะยังไม่จ่ายตังค่ายืมเลยฮะ
เราจะไปไหนตอนนี้
ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนแก่นนครนะครับ ก็ จะไปดู สถานที่จัดกิจกรรมคณะสีนะครับ ไปดูว่ามันจะเลอเลิศ perfect แค่ไหน สมศักดิ์ศรีโรงเรียนแก่นนครหรือไม่ <laughs> ชักจะเว่นเวอร์แล้ว หลังจากนั้น รู้สึกว่า คุณคนนี้ครับ เขาเสนอ ว่าจะไปต่อกันที่แบล็คแคนยอนนะครับ ไปกินกาแฟแก้วละ60 บาท หลังจากนั้นก็คาดว่าจะไปไหว้พระที่ศาลเจ้าพ่อ ขอพรสอบวันพรุ่งนี้ ซึ่งกูยังไม่ได้อ่านสักตัว แต่ก็ไปขอไว้ก่อน ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว แล้วเราค่อยเจอกันนะครับสวัสดี